โอเคครับ ก็สวัสดีครับ วันนี้พบกับ KuGame Channel นะครับ ก็ วันหยุด มีรถมารีวิวอีกหนึ่งคันนะครับ เป็น สองจังหวะนะครับ ตำนานสองจังหวะ ก็ตอนนี้อยู่ที่ร้าน กล้องน่าจะกลับ M เอ็ม แอล อะไรแต่งนะครับ สาขาสองนะครับ เป็นรถ ของเจ้าของร้านนะครับว่า ตกแต่งอะไรไปบ้างนะทำไปค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ ครับนี่ก็ตอนนี้อยู่ที่ร้าน เอ็ม แอล อะไหล่แต่งนะครับ อยู่ในตัวเมืองอำเภอบ้านไผ่นะครับ เป็นร้าน ขายอะไหล่ แต่งสวยงามนะครับ ของรถมอเตอร์ไซค์ ก็ พามาชมคันนี้ครับนี่ ดูรอบคันก่อน เป็น เป็น Kawasaki Serpico นะครับ ทรงรถ เดี๋ยวพาดูรอบก่อน ค่อนข้างทำไปเยอะนะครับ ก็ เดี๋ยวค่อยมาเจาะรายละเอียดกันนะครับ ก็จะมีอะไรแต่งนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นสี ดำเทานะครับ เอาชุดไหนก่อนดี พาดูรอบก่อน ตอนนี้รถเขารถเพิ่งปั้นเสร็จนะครับเพิ่งทำเสร็จมันมาดเลย สียังไม่แห้งเลยนะครับ ก็เป็นรถทรงรถเบานะครับ ก็มาดูเลยนะครับ ก็มี ชุดสีนะครับ จะเป็นสีดำ ดำตัดเทานะครับ เอาแฮนด์ก่อนแล้วกันนะครับ แฮนด์นะครับ น่าจะเป็นแผงคอของ แซด เอ็กซ์ ครับ ก็จะมีการ เปลี่ยนน็อตนะครับน็อตกึ่งนะครับ หัวน็อตปิดโช้คก็เป็นงานกึ่งนะครับ อ่า ก็มีสล็อตมิลลิ่ง เพื่อความสวยงามนะครับลดน้ำหนักนะครับ ก็ มี สวิตช์แฮนด์นะครับ เป็น อันนี้วิวนะครับ อันนี้ก็ มีมือคลัตช์นะครับ สายคลัตช์ สายเดิมนะครับ ก็มี กับคันเร่งนะครับ กับคันเร่ง <laughs> กับคันเร่งน่าจะเป็นของ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ อาร์ เอ็กซ์ ปั๊มแบมโบ้ ฐานดำนะครับ เป็นของงานแท้นะครับส่วนมากเป็นอะไรงานแท้ ก็มี อ่าเรือนไม้ไม่มีนะครับเป็นแผ่นคาร์บอนปิดไปเลยนะครับ ก็เป็นทรงรถทรงรถเบานะครับ ก็มีสายถัก อ่ามาดู ดูชุดระบบเบรกนะครับ เบรกหน้าเป็น Brembo โลโก้แดงนะครับปักข้าง ก็มี สายหัวถักสี่สิบห้านะครับ มีน็อต สลักเป็นไทเทเนียมนะครับ น็อตไล่ลมก็น่าจะเป็นไทเทเนียมเหมือนกัน น็อตก็เป็นน็อตสแตนเลสหัวเฟืองนะครับจุดทุกจุด ครับ จานหน้าเป็นจานเล็กนะครับจาน สองร้อยยี่สิบมิลนะครับ ก็มี ชุดหน้านี่เป็นชุดโช้คหน้าเป็นของลีโอนะครับเพื่อให้มัน โหลดได้มากขึ้นนะครับ ก็โหลดเยอะนะครับ แผงคอก็เป็น แผงคอมิเนียมนะครับ น้ำหนักเบามากคันนี้รถน้ำหนักเบามากถ้าเทียบกับรถเดิมนะครับ แผงคอมิเนียมระยะยุบก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ถ้าโช้คเดิมมันทำไม่ได้ ก็บังโคลนหน้าเป็นของ ดีโอนะครับทั้งชุดเลย มาดูฝั่งนี้นะครับ ก็ชุดหน้านะครับเป็นชุด ดีโอ หมดเลย ก็เป็นการ ปัดปัดปัดด้านนะครับ มีบูชมีเนียม ขอบล้อเป็นสีม่วงนะครับสิบเจ็ด สิบเจ็ด สิบแปด ล้อหลังเป็นสิบแปดนะครับ ใช้ยางเป็นห้าสิบทับร้อยนะครับ ยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ นี่ ลายยาง ไอ อาร์ ซี ป้ายเหลืองนะครับ ก็ชุดหน้าก็ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับเป็น อะไรดีเครื่องเดี๋ยวเอาเป็นทีหลังนะครับก็ ไล่มานะครับ เกียร์โยงนะครับก็มีเกียร์โยงข้างหลังจะเป็น น้ำเบรกนะครับ อ่า ช่วงท้ายก็เป็นท้ายมีเนียมนะครับ อ่าท้ายถอดได้เป็น เป็นมีเนียมทั้งหมดเลยนะครับ ก็ยึด ส่วน ทางนี้ สวิงอาร์มก็เป็น มีเนียมนะครับเป็นสวิงอาร์มกล่องกล่องเล็กนะครับ อ่า ฝั่งนี้นะครับ โซ่สเตอร์นะครับก็ เป็น น่าจะเป็น อาร์ เค ไหม อ่าโซ่เป็นโซ่ดีดีนะครับ ก็สเตอร์หน้าอ่าสเตอร์หน้าเล็กมาก สเตอร์เท่าไหร่ สเตอร์หน้า สเตอร์หลังก็เป็น อ่าสามสี่นะครับกึงกึงออกให้เป็นสี่หนึ่งห้านะครับ ส่วนดุมหลังก็เป็นดุม น่าจะเป็นดุมน้ำแดดนะครับ ก็สล็อต ดูมิลลิ่งทำสี ครับ มีมือลิงนะครับมือลิงเป็นงานมือลิงสายฟ้านะครับ ทรงยอดฮิต อ่าก็มี หูตั้งเบรกสปริงสแตนเลสนะครับงานกึ่ง อ่า นี่ก็น็อตน็อตเท่าหลังนะครับ สแตนก็เป็นสแตนสร้างนะครับสแตนสร้างขึ้นมาเลย ไดมิเนียม ครับก็ ช่วงท้ายก็ประมาณนี้ครับ ข้างในก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วไล่เบาหมดเลยนะครับ โช้คหลังเป็นแคสซี่นะครับตัวปรับได้ สอง โช้คหลังน่าจะเป็นสองสี่ศูนย์นะครับความความยาว ก็เตี้ย นะครับเตี้ยมากนะครับ โช้คเดิมน่าจะเป็นสอง ห้าศูนย์นะครับ อันนี้ก็เตี้ย โอเค น็อตก็สเตนเลสทุกจุดนะครับ ฝั่งเกียร์ก็เป็น อ่าเกียร์โยมิเนียมเหมือนกัน อ่าก็มี นะครับก็จะมี ขาตั้งนะครับ เอาไปเดินหน้านะ หม้อน้ำมีเนียมเล็กนะครับ ก็ไม่ได้ขี่ไกลมากมันก็ ไม่จำเป็นต้องใหญ่นะครับ ก็มีหม้อน้ำ หม้อน้ำมีเนียมนะครับโครงนี่เลาะเลาะเบาหมดเลยนะสังเกตดูว่า อ่ามีการ เจาะสล็อตหมดเลยนะครับข้างในก็เอาออกหมดเลยนะครับ เพื่อลดน้ำหนักนะครับฝาแข้งก็มีการ milling อ่า กัดลายนะครับให้มันสวยงามนะครับ ปั๊มสองซีก็ถอดออกแล้วผสมถังเอานะครับ รถคันนี้เป็น น้ำมันใช้น้ำมันออกเทนนะครับ อ่าจูนเป็นออกเทนแล้วนะครับ ก็ทำเป็นเครื่องซิ่งเต็มระบบนะครับ ก็มี วาล์วน้ำมันนะครับวาล์วปลดน้ำมัน อ่าสายสายน้ำมันนะครับ ก๊อกน้ำมันอยู่นี่นี่ต่อตรงเลยไหลแรงเลยนะครับ ก็มีวาล์วปลด อ่าคาบูนะครับ อ่าคราวนี้มาดู สเต็ปเครื่องแล้วกันนะครับสเต็ปเครื่องก็ เป็น อ่าคาบูหัวใจนะครับคาบูหัวใจ มีคุณนี้ มาดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้ฝั่งนี้ค่อย โอเคนะครับ ก็ ฝั่ง นี้ก็มีเสื้อเป็นหนึ่งแปดห้าห้านะครับเสื้อทองนะครับ ก็มี ปั๊มปั๊มน้ำนะครับเป็นปั๊มไฟฟ้า ปั๊มไฟฟ้านะครับ ต่อตรงเลย ก็น่าจะถอดระบบปั๊มเดิมออกนะครับ ก็เป็นปั๊มไฟฟ้าแล้วนะ ต่อมาก็เป็น ฝาแข้งก็มีการ กัดลายนะครับกัดลาย กัดลายแล้วก็มี เครื่องก็เป็นเครื่องซิ่งไปแล้วก็มีการอุดอุดวาล์วนะครับสังเกตว่าไม่มีฝาวาล์วแล้วนะครับ อุดวาล์วก็ เครื่องก็เป็น ลูก standard ห้าเก้ามิลนะครับแต่ก็ท้ายคาบูใหญ่ ระบบไฟก็ ระบบไฟแดด เป็นระบบไฟ ระบบไฟแดดนะครับเป็นเปลี่ยนเป็นระบบไฟแดดแล้วนะครับ ก็พาชมอีกอ่า อ่าท่อนะครับท่อเป็น แดงบางทรายนะครับ อ่าท่อ ที ซี นะครับทรงกระดกขึ้นมา ก็ ชิดกับตัวเฟรมเลยนะครับ ดูไกลๆหน่อยแล้วกันครับ ทรงท่อนะครับ ก็ทรงรถเบารถเตี้ยนะครับ ก็ที่เดิมก็คงไม่มีพักเท้าแล้วนะครับถอดออกแล้ว ก็มี ก็เบิกใหม่เกือบทุกชิ้นนะครับ ก็โดยรวมรถคันนี้ก็จะเป็นลักษณะรถ รถเบานะครับทำ ไล่น้ำหนักหมดเลยนะครับอันไหนไม่จำเป็นก็ถอดออก โอเค ก็มาต่อกันนะครับ เดี๋ยวจะลองสตาร์ทนะครับตอนนี้เจ้าของรถหากุญแจอยู่ ก็เดี๋ยวเข็นไปหลังร้านแล้วกันนะครับเพราะว่า น้ำมันออกเทน กลิ่นมันแรงนะครับ ก็เดี๋ยวจะ สตาร์ทที่หลังร้านนะครับเดี๋ยวรอฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ดู รีวิวรอไปก่อนตอนนี้เจ้าของรถหากุญแจไม่เจอครับ ก็เครื่องเป็นเครื่องส่งไปทำนะครับส่งไปทำช่างเกียงขอนแก่นนะครับก็ รับทำเครื่องสองจังหวะนะครับก็เป็นชุดไฟของเขาหมดเลยนะครับชุดไฟ ระบบไล่คาบูนะครับ ก็สเตอร์หน้าก็มี ใส่กาวด้วยนะครับออกกึ่งแกนออกด้วย อ่าตัวนี้ก็ ขาตั้งก็น่าจะตัดมานะครับ เพราะว่า ขาตั้งเดิมคงยาวไปก็ตัดออก รอยเชื่อม ก็ ประมาณนี้นะครับ โซ่สเตอร์สเตอร์หน้านี่ไม่รู้ว่ากี่ฟันนะครับกลึงออกไปแล้วนะครับ สเตอร์หลังก็ สามสิบสี่นะครับ กำลังพอดีนะครับ มาเอา น้ำมันนะครับ เป็นวาล์วปลดนะก๊อก
ตอนสมัยตะกี้เนาะ
อ่า ข้างหน้ารถนะครับ ก็น็อตสแตนเลสตัวแหละนะครับ ร้านอะไรเนาะนี่ก็ มาได้นะครับ ร้าน เอ็ม แอล อะไรแต่งนะครับ มีให้ เลือกหลายแบบนะครับ ประมาณนี้นะครับ ขาเบรก บูทล้อนะครับ เอจานเบรกล้อสอบถามได้นะครับ น็อตสแตนเลสก็มีนะครับ ทุกขนาดครับ มี แคมแต่งด้วยนะครับไม่เป็นงานของ บิ๊กบุรีรัมย์นะครับ อ่าเสื้อสูบนะครับ เสื้อสูบฝาสูบ คัด อ่า มีเยอะนะครับ ตอนนี้หากุญแจไม่เจอเลย ครับคันเกียร์ก็มีนะครับ น้ำมันฝาถังนะครับ เป็น ฝา เค ที เอ็ม นะครับ เดี๋ยวพักคลิปไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาต่อตอนถ้าตอนท้าย ครับ ก็หลังจากได้กุญแจแล้วนะครับ ก็ จูงมาหลังร้านนะครับ ก็มาสตาร์ทหลังบ้านแล้วกันนะ เราก็มาฟังเสียงกันนะครับว่า เสียงรถคันนี้เป็นยังไงนะครับสำหรับท่อตัวนี้นะครับ ก็เปิดคุณปึ๊บ เสียงปั๊มน้ำ นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าของรถสตาร์ท <laughs> นิดนึง ก็จะเป็นเสียง รอบเดินเบานะครับ รอบเดินเบาขอขอเบิ้ลหน่อยนึง อ่าโอเคครับ ก็เสียงท่อประมาณนี้ครับลั่นน้ำมัน ออกเทนนะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็สำหรับ คลิปการรีวิว Serpico นะครับ ของร้าน ML อะไหล่แต่งก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝาก ติดตามนะครับ ช่อง KuGame Channel ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวรอบหน้าพาชมรถคันไหนก็ กดติดตามสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับ ก็มี เดี๋ยวพาไปชมคันอื่นนะมีอีกหลายคันนะครับ ถ้าว่างๆก็จะทำคลิปมาให้เราชมกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ